ใช้ไฟฟ้าก็ได้ใช้น้ำมันก็ดี ไม่ใช่ไฮบริดคันนี้เป็น plug-in สามารถเสียบชาร์จได้นะคะสำหรับ HS PHEV นะคะ ทุกคนค่ะ คันนี้เป็นตัว X สุดนะคะเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ค่ะ มาพร้อมกับระบบ plug-in หรือว่าเสียบปลั๊กชาร์จก็ได้ และที่สำคัญคันนี้ใครกังวลรถชนหนัก ใครกังวลรถน้ำท่วม รถตัดต่อรถกอไม้มีตรวจสภาพแล้วจากเว็บไซต์รถโดนใจกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เพื่อการันตีนะคะว่าเจ้าคันนี้นะคะจะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะทุกคนค่ะแล้วก็จะเลขไมล์เดิมแน่นอนสำหรับคันนี้ข้างในออปชั่นจัดเต็มค่ะ ก็มีให้แม้กระทั่งนะคะ ช่วยเบรกด้านหน้า Adaptive Cruise Control ปัดกลับเข้าเลน ช่วยทำให้รถอยู่ในเลนค่ะสำหรับใครที่บอกว่าน้องวันหนึ่งพี่ใช้รถอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ โล แต่พี่ไม่ได้อยากได้ไฟฟ้าล้วนพี่มีรถคันเดียวแนะนำคันนี้เลยค่ะคุณจะใช้ไฟฟ้าก็ได้หรือใช้น้ำมันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในชีวิตประจำวันคุณสามารถใช้ไฟฟ้าได้นะใครที่บอกว่าต้องการไปรับลูกแม่บ้านทั้งหลายค่ะ ไม่อยากดับรถนะคะเวลารับลูกเพราะว่ามันร้อนคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ด้านนอกสีขาวข้างในก็จะมาพร้อมกับสีเขาเรียกว่าสีควันบุหรี่ตัดกับสีกรมสวยมากทุกคน และใครที่รับคันนี้ไปมีในส่วนตัวสายชาร์จฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะเอาไปชาร์จกับไฟบ้านได้เลย ยกเว้นกับปลั๊กสามตานะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ หน้าร้าน เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ใครมาจากคลิปนี้นะคะ เอาส่วนลดสุดพิเศษนะ ย้ำว่าสุดพิเศษเลยกว่า ห้าหมื่น บาทค่ะทุกคนคะเหลือเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่น เท่านั้นค่ะ และใครที่ทักมาจากคลิปนี้ ย้ำว่าใครที่ทักมาจากคลิปนี้ คุณมีสิทธิ์จะลุ้นรับโปรโมชั่นสุดพิเศษภายในเมษายนนี้นะคะ กับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือจะเลือกรับเป็น cashback บัตรน้ำมันสูงสุด สามพัน บาทก็ได้ค่ะ ใครสนใจคันนี้ทักมาเลยนะคะ